จนตำรวจเมื่อยอีบีโง่มากทุกคนในหมู่บ้านก็บอก ยางมาให้ตำรวจจับ อุ้มลูก
ก็ตำรวจบอกว่ามา
พ่อไอ้เต้าบอกว่า พ่อไอ้เต้านะตาเลาะนั่ง อากนอมไปพึ่งหนุ่มเปาะจะอันตำรวจก็หนุ่มปรอนจิมันสังหายแล้ว
ตำรวจวิ่งไล่พอทันแล้วตำรวจก็เลยมากลับมา
นางบีเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยย่างกลับอีบ้า มึงแค่เดินหนีไปเดินไปเข้าบ้านยายแซววันนั้นก็รอดแล้ว
เอากูก็สื่ออีหลีเนาะ
ห่าโง่วันนั้นมาแต่กูโง่เจ้าของน่ะโง่
พระเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โง่จริงๆทุกคนจริงๆเรื่องจริง มันอาจจะกลายเป็นตลกแต่มันเป็นเรื่องจริง
มา
มึงอุ้มหนูเจ็ดนะมั้ง
บออันนั้นกูเรียนไปผู้เดียวที่มึงอุ้มเจนสันนั่นแหละ
ตอน นั่นแหละทีนี้มึงมาทำไม
กูวิ่งไปในป่ามันคนเดียว
นั่นแหละแล้วทีนี้มึงกลับมาทำไม
ก็ตำรวจเขาเรียกบอกว่าออกมาครับออกมา
แล้วที
กูก็เลย
กูเหนื่อย ตำรวจกันเล่นมาทัน
ตำรวจเนาะตำรวจก็บอกออกมาครับออกมาออกมาครับ เพนมาจังซี่ผมวิ่งไม่ไหวแล้วเพนมาจังสั้น กูก็เลยกูก็ย่างออกมาตัวเนาะสิให้กูไปอยู่ในเฮ็ดหยัง คันกับคันยุงก็หลาย
ตอนนั้นป้ามันหลาย
ป่ามัน
เขาปลูกมัน
สวัสดีค่ะ เนาะ และหนีตำรวจเล่นน้ำเต้าตาละ2 บาทตาละบาท อุ้ยกำไว้นี่เงินนี่เหงื่อออก อีหลีเด้
ถึกจับพันหา
เออมาเอามาเดี๋ยวเจ็ด400,000ใจเร็วๆค่ะมือเจ้าขารอกว่าจะไลฟ์มาแล้วมาแล้วตอนนี้มาใครอยากได้อะไรบอกนางบีมา ขายของในอันตี้เอ้ยเบอร์เมนไล่เอาแต่ของขวัญมึงอะไร้สาระมาก
กูไลฟ์มีใครเชื่อกู
ฮะ
กูไลฟ์มีใครเชื่อกู
<laughs> ป่านั้นมึงก็จะสิแสดงดีหลาย
แต่กูขยันไง
เอา400,000ใจแล้วค่ะหนูเจษเข้ามาค่ะหนูเจษสวัสดีค่ะ
ถึงจะได้หนึ่งบ้านกูก็ดีใจอะ
กูก็คือกัน
ถือว่ากูทำได้กูทำได้
ไม่กูขายของไม่ได้กูก็ดีใจถ้ากูได้หัวใจตามเป้าหมาย
กูมีความพยายาม มึงก็ขอใจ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 
เราสิเป็นยัง
กูก็ขอของขวัญขวัญขวัญอยู่น่ะ
แม่จะทำตัว test ออกมาไหม
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณ
อยากได้เหรอคะตัว test ลิปสติกอะ ที่เอาบ่
ของขวัญขอบคุณหลายๆจ้ะ
เอาไหมอ่ะตัวลิปกลอสนี่เหรอคะ
ขอบคุณของขวัญจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
กูเห็นเขาไลฟ์แล้วเวลาเขาให้ของขวัญเขาทำตาม
มี หัวใจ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 ลูกศรจะ
ลูกบอก
กุหลาบ
กุหลาบทำไง อันนั้นมึงไม่ใช่
กระดอกกุหลาบ
โอ้ทำไมไอฮอตเปิดแอร์หน่อย
มันหอมมึงจะให้กูว่ายังไง พลุแปล
นี่พลุเหรอ
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มันหลายๆสี
หนูเจ็ดงงเจ็ดงงเหรอ เอาหัวเจ้าขา
ยังจ้ะ
เอาเนาะเอาไม่มีใครเปย์ไม่ทำตอนเขาเปย์ของขวัญใหญ่ๆกันแล้วกัน
โอ้ของขวัญน้อยก็น้อยใจตายหาสิ
กูเมื่อย
มึงละ
กลับ
สิบ
กลับกลับ
แปะปลุมึงทำกุหลาบ
กลับกลับกลับ
แบะ แบะบน หมูเด้ง
หมูเด้ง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 
กุหลาบกุหลาบกุหลาบมึง
กลับ
แปะ
เอ้ยกลับกลับกลับ
ไอติมแบะ
ไม่ใช่มึงจะโดนหลอกทำแบบนี้เยอะ
ไอติม
ไม่ได้
กูไม่รู้ ก็กูเลียไอติม
ที่ฉันดู NPC เลยพี่
TikTok ไม่รู้เหรอว่าเขาส่งไอติม
บอก
บอก
มีไกลแลม
ไป
ไปฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโป
อ๋อฮิปโป
เอลวิสเมื่อกี้ของขวัญเอลวิส
เอลวิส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 ไอศครีมมึงจ่ายอะไร
ไอศครีมเขาไม่ให้กูเลียเขาไม่ให้
มึงไง ไอติม พวกมึงมาแล้วพวกมึงมาแล้วเร็วมาดีเร็วมาดี เจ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 
พี่หมวย
กูได้ไก่
พี่หมวย โดนเส้นโดนเส้น โดนเส้น
ไอ้ที่อย่างนั้นนี่อย่างนั้น
เกวันน้อยให้
สาธุเด้อพวกมาได้ไง
ดูอ่ะ
ไอติม
Yes.
มึงไอ้นั่นนั่นกุหลาบมึงกูไอติม
กลับกลับกลับฮิปโป ฮิปโป เจเจ
ฮิปโปเป็นผีบ่
ฮิปโปเลย
เขาไม่ได้มันด้วยฮิปโปฮิปโปอย่างนี้สิฮิปโปแบลเขาไม่ได้ฮิปโปแม่มึงตีเป็นผี เห็ดกับเห็ดบ่เป็น
จ้า
ไอติม รัวไอติมเลียเลียแบบรัว
กลับพวงมาเลยจะลอยไปของใครกันแน่
ไอติมลองอีก
เอาจะพวงมาเลยพวงมาจะมาจะลอยไปของใครกันแน่
ไอติม
ที่มึงคือหลายแท้
เอาไอติมก็มึงบอกว่าเขาไม่ให้ทำอย่างนี้เขาบล็อกบอกเขาจะบล็อก
ใช่กูเคยโดนอ่ะ
บอกกูไม่รู้ต่อไปกูจะ กูไม่ต้องเว้าดอก
เอาละขายของ
ขาย
หนูเจ๊ขาวันนี้หนูมาหนูอยากขายอะไร
พิมพ์คีตาแลค่ะ
ครีม ครีมขีตาแลโอเค
ออกแล้ว
อยากขายครีมขีตาแลจ้า
ออกแล้วค่ะลูก
โอเค
หนูพูดให้มันน่าหนูพูดให้มันน่าซื้อหน่อยสิลูก
ลูกอยากขาย มาขายครีมคีตาแลค่ะ
แค่เอ่ย ครีมขี้ แค่พูดว่าครีมขี้นี่ลูกเป็นตาข่ายได้สักกระปุกมาลูกเอ้ย
ครีมคีตาแลค่ะ
ครีมขี้ตะแลค่ะ
อิสลามสามารถทานโกโก้ได้ค่ะเอื้อยค่ะ
ทานได้ค่ะ
แมนค่ะ
ที่ทานเอาครีมขี้ตะแลไปทาก็ได้ด้วยนะคะ
ดูอ่ะ
ครีมขีตาแลเอาไปทาก็ได้อยากขายครีมขีตาแลจ้า
ดูอ่ะ
เมียผมถามว่า
อยากได้
เด็ด
มึงหัวเราะอะไร
มึงหัวเราะอะไรเรียกมึงเนี่ยมึงมาดูด้วย
ทำไมไม่ชวนเมียมาดู ฮะ อันนี้ผัวมาดูแทนเมีย
เออ น่ะ มึงกับพูดตามกู
มึงก็พูดตามโกร มาร์คทองคำชัยดีมากจ้า อย่าเพิ่งเอา
มา ขายมาขายถ้าหนูอยากขาย
อันไหนที่อันนี้อันตี้ขอทำความเข้าใจกับทุกคนเด้อ
เออ
อันตี้จะไม่เหมือนใคร
จริง
ถ้าใครอยากได้อะไร
อืม
อย่าเพิ่งถามมา
เออเออ
จงซื้อตามที่เราขายไป
อะ
I want to do
Do what
โอเคไหม
you do yeah
นะกูบอกเขาแล้ว
No, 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 no.
ซื้อตามที่เราขายไป
มาขายละมาขาย
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งขอซื้อ
ก็นี่
เราจะขายอะไรคุณต้องซื้ออันนั้น นะ วันนี้เป็นคำสั่ง
ว่า <laughs> Yes sell.
นะ